นี่ครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับคู่แฝดมาจากทำงานแล้วครับ คอย ยืนคอยน้องตั้งนานครับ พอน้องมาก็วิ่งมาถามเลยมาทักถามมาทักทายเลยครับ มาชวนเล่นครับ นู่นไปแล้ว <laughs> เอ้ ดูครับ เฮ้ยไปใช้นั่นกลับหาแม่เลย
สวัสดีครับพบกับเราในช่องน้อยมาก กีฬาฟิก ไอแลนด์ครับผม
นี่เอ้ยฮิฮิฮิ
วันนี้มาแกงช้างแฝดเชือกที่สาม นะของ ประเทศไทยนะ เอฟ ซี
<laughs> คู่แฝด ฮิฮิ นี่ครับ
ตัวที่สามเขาแฝด
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดติดตามกด
นั้นแฝด
Subscribe กับคู่แฝด
แฝดตัวเมียอันนี้แฝดผู้เมียนะครับ
แฝดคนละฝา
ไปไปกินนมเขาได้แล้ว
นี่ครับ พอปล่อยทีไรก็มากินนมแม่เขาอย่างนี้นะครับ
อยู่ ไปดูแล้ว
นี่ครับ ดู สามสามปีตัวตัวใหญ่สามปีตัวอยู่กลางเจ็ดเดือนครับ ตัวอยู่ข้างนี่ หนึ่งปีครับ อีกไม่นานจะเป็นแฝดสามนะ <laughs> ตัวเกือบเท่ากัน
ขาวๆเนี่ยเป็นตัวเมีย นี่ตัวเท่ากันนะครับ
เท่ากัน
ฝาแฝด เป็นมาแล้วมันเชือก อันนี้น้ำตาล น้ำตาลนะ ตาลนี่ แกเป็นช้างที่ นิสัยดีมากเลยจะเดินมาหาคน อ้าวหยุด เออโอ้สมีจะอยากไปกับผมมาเลย
นี่ครับคิดถึงกันมากครับ มาก็ต้องมา ทักทายมาเล่นด้วยกันก่อน ค่อยกลับไปนอน
ดูเขา เขารักกันดีมากนะ
นะครับน่ารัก รักกันดีด้วยครับ
ผมจะจับใส่กระเป๋าไป จะเอาตัวนี้แหละ
ใช่นี่ควันเทินควันเทินมาครับ
หา จะมาจะมาซื้อพรชัยไม่ได้จะเอาตัวนี้
เอออันนี้เอาเอาเอาพอพันตัวเล็กนี้ไปก็ได้มั้งนี่ ไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอาแพงหรอกตัวนี้
อยาก ตัวนั้นใหญ่เกินมานี่
<laughs>
มา มาเลย มาเอ้ย มาเอาตัวนี้แหละ ไปไหมนี่ ยึดเออเออ ผู้สวยมากนะตัวนี้
ใช่
ให้ผมเนี่ยนี่ ผมเอาตัวนี้แหละหาไป
ตัวนี้ตัวนี้พ่อพันธุ์ตัวที่สองของของครอบครัว ของซุ้มเรา
ดูนะ สวยมากนะหูแบบหูชิด
ใช่ ตัวตัวหนามาก
ตัวหนาหนังดีด้วยนะพี่สิ
อืม
ว้า คนเยอะเลยนะ
นี่ครับนี่แหละแฝดของเราเนาะ แฝดประจำช่อง
น่ารัก
ครับ
ทั้งคู่เลยนะดีดูนอนละ
นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กับครอบครัวของน้องกล้วยน้ำว้าน้องร่มเย็นเนาะ
นี่น้องร่มเย็น
ใช่ครับ
นี่เจ้าชื่อเจ้าร่มเย็นนะ
นี่
นี่ไม่ใช่ปูแดงไม่ใช่จะออกเผือกว่ะพันนี้ ผิวเขาสีแดงนะพี่ซี
ครับ นี่นี่บางบางเชือกนี่อย่างครอบครัวอื่นนี่ชนแล้วเนาะ
ทนแล้วนี่มายืนนี้ไม่ได้นะครับ
เออ มายืนยืนเล่นไม่ได้เล่นกับลูกช้างไม่ได้นะ
อุ้มกลับบ้านได้อุ้มไปแล้วนะพี่ เดี๋ยวจะลองอุ้มดู ไป กลับบ้านเร็ว ไป
อย่างอย่างอย่างครอบครัวอื่นนี่ไปเล่นไม่ได้โดนชนครับ
เฮ้ยหงายท้องนะครับพี่
เพราะว่าน้องยังไม่เข้าโรงเรียนเนาะแต่ครอบครัวเราเล่นได้
มามา มามาไปหามันนี่ไปไปหาพี่สาวเออไปจริงๆด้วยปันมี นี่
อย่างครอบครัวเราเล่นได้ครับเล่นได้หยอกล้อได้นะ
เล่นได้
กอดได้ครับ
นี่ผมอยากได้ตัวนี้นะ พอครับ
เอฟ ซี ท่านไหนจาก อยากมากอดเหมือนที่เธอนี่มาได้นะครับนี่เออกอดได้ครับ
มามาได้นะครับ ไม่สนใจเราเลยอันนี้กินแต่ดิน
กินดินนี่ก็เป็นของวิธีของช้างลูกช้างลูก
ครับอาจจะมี
ครับ
อยู่เขาเรียกอะไรนะดินโป่ง
ครับเป็นเป็นช่วยย่อยอ่ะ
อ๋อ
แต่ผมเคยเห็นขี้ออกมาเหมือนเป็นดินทรายกับ กับอันนี้กับหญ้า
ครับ คือช้างเด็กก็จะกินแบบนี้นะ
ก็ ครับดินทราย การช่วยย่อยเหมือนกันนะ
อ่า
เอ๊คลิปไหนนี่ก็แอบกินตะนมเขาอย่างนี้
แม่จะคองมากิน
เออ
เนี่ยในหอมเป็นยาได้เล่น
นี่ ยายก็รักหลานมาก เฮ้ ยางรอดทองปันแม่เจ้าของเลยวะ นายรอด เดี๋ยวจะมุดมาได้ไหมตัวหนึ่ง <laughs> ตัวหนึ่งมาไม่ได้ ตัวใหญ่แล้ว ครับ น้องร่มเย็นนี้ก็ไปทำงานแค่บ่ายโมงถึง บ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็นครับแต่นี่ก็ห้าโมงเย็นกลับมาถึงแล้วครับ ก็คิดถึงกัน เลยปล่อยให้เล่นด้วยกันสักแป๊บหนึ่งครับ ยืนดูแลจนกว่า ช้างเชือกอื่นเขาจะเข้ามาหมด เราก็ ควบคุมให้น้องอยู่กับ แม่ๆก่อนครับ ถึงจะ กลับบ้านได้ครับ นี่ครับ แฝดคนละฝา หนึ่งปีกับ หนึ่งเชือกนึงอีกเชือกหนึ่งหนึ่งปีเชือกหนึ่งเจ็ดเดือน เฮ้ นี่มาแล้วดาราหน้ากล้องผ่านเดินผ่านก็ยังดี <laughs>
ตาเอ้ย
ยืนคู่กันเนี่ย คิดถึงกันมาก นี่แหละครับสำหรับลูกช้างที่ว่าเล่นน้ำมาใหม่ๆ ก็จะมาเล่นดินทราย พอเหนื่อยๆแล้วก็จะกลับเข้าไปหาแม่กินนมนอน เหมือนเด็กๆทุกคน เหมือนคน นี่ เอ้ไปเล่นทุ่งยางเนี่ย นี่ครับ โอ้ไม่ได้เอาของเล่นมา เอ สาเอ้ย เนี่ยแม่เขา <laughs> ไม่ใช่ลูกก็ไล่หนี <laughs> เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ครับถุงถุงไม่กินเล่นเฉยๆนะครับลูกช้าง ตูดกลมๆเหมือนกันเลยครับ ครับ วันนี้มาชมคู่แฝด เต็มที่ครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ครับย้ายออกจากคอกมา ตอน ตอนเย็นอยู่ที่นี่ครับ ตอนเย็นตอนคืนอยู่ที่นี่แต่ พอตอนเช้าร้อนๆหน่อยเอาเข้าซุ้มครับหรือ วันไหนฝนตกถึงจะเอาเข้าซุ้มครับ เพราะว่า บางเชือก แม่เขาก็นอนบางเชือกแม่เขาก็ไม่ยังไม่กล้านอนก็มีครับ เพราะว่า ช้างในคอก มีหลายตัว แม่เขาไม่กล้านอนก็เลยต้องเอามาเข้าโขลง ให้แม่เขาได้นอนบ้างครับเพราะว่า บางเชือก อาทิตย์หนึ่งถึงจะนอนครั้งหนึ่งก็ อยากให้แม่เขาผ่อนคลายก็เลยต้องเอาลูกๆออกมาไว้ฝั่งนี้ครับ เอาน้องร่มเย็นและน้องกล้วยน้ำว้ามาไว้ฝั่งนี้ครับ นี่คู่แฝด <laughs> ครับ นี่ครับน้องกล้วยน้ำว้าหนึ่งปีครับ ครบไปแล้ววันที่สามกันยา ตัวป่อมๆนี่ครับ แก้มยุยๆครับแต่ ตัวล่ำๆ มีซิกแพคเยอะๆนี่คือน้องร่มเย็นครับ ดูครับดูซิกแพค ที่ขาที่คอนี่ เป็นตันๆอยู่ครับ นี่ อยู่ตรงนี้อาจจะได้ใช้โซ่ผูกบ้างนะครับเพราะว่า สถานที่อาจจะดูคับแคบไปนิดนึงนะครับเพราะว่า สถานที่เริ่มไม่มีป่ามีเขาเริ่ม มีแต่ นี่แหละครับมีแต่ช้างขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ